ให้พระอาจารย์ช่วย ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับเราก็จะทำแบบนี้กันไปเรื่อยๆ นะครับอาจารย์ครับ
เจริญพร ในส่วนของการ ดีดยกอุโบสถแล้วก็มณฑปบุรพาจารย์ของวัดมะเดื่อนั้นนะคุณโยมนะ ดังที่ภาพอยู่ที่คุณโยมได้เห็นที่ข้างหลังอาตมาภาพนี้ ในส่วนของตัวอาคารของอุโบสถนะก็ได้ ยกขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ได้ รื้อค้ำยันเหล็กลง นะแล้วก็เท เสาปูนรับนะตัวอาคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ในความสูง ทั้งหมดที่เราดีดยกขึ้นไปก็ประมาณหกเมตรนะคุณโยมนะหกเมตร ในส่วนเบื้องหลังนี้ที่กำลังเห็นอยู่นี้ก็คือ ในส่วนของมณฑปหรือว่าหอบุรพาจารย์นะซึ่งตอนนี้ นะก็กำลังดีดยกขึ้นไปนะประมาณสามเมตรครึ่งนะยังไม่ ยังไม่ถึงดีประมาณนี้แหละเพื่อเพื่อที่จะ การดีดยกของของตัวมณฑปนี้จะจะทำการยก แบบ ตัวของอุโบสถนั้นทีเดียวเลยไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวอาคารนี้ เป็นทรงจตุรมุขแล้วก็มีน้ำหนักไม่เยอะเหมือนตัวโบสถ์นะเพราะฉะนั้นการยกของเราก็เป็นยกเป็นยกสองสเต็ปนะเพราะ พอเรายกได้ระดับปุ๊บนะตอนนี้ก็ช่างกำลังจะ อ่า จะเขาเรียกอะไร ประกอบแบบนะหลังจากที่เราตีเข็มแล้วนะเราตีเข็มแล้วเราก็จะทำเราจะเทคานรับนะให้ให้ได้ให้ได้แนวเสาเดียวกับอุโบสถ นะเพราะว่าเสาเสาเสาที่วิ่งมาจากอุโบสถนะก็จะ จะจะทำเป็นแนวมาเนี่ยจะทำเป็นแนวมามาถึง คือเรียกว่าเสาเสาช่องตัวอุโบสถแล้วก็ของตัวของมณฑปนั้นจะเป็นแนวระนาบเดียวกัน อ่า โยมพอจะนึกออกไหม
ครับ
อ่าช่วงช่วงของเสาเนี่ยเสาก็จะมา
เอาเอาพื้นล่างก่อนใช่ไหมครับที่ที่พระอาจารย์พูดคือแนวแนวคานล่างนี่ของของอุโบสถเนี่ย
ฮะ ใช่เสา ใช่ใช่เพราะเรา เราต้องให้ได้ระดับของของของตัวพื้นล่างก่อนนะเพื่อจะเทคานเขาเรียก คานคอดินตัวนี้แหละนะตัวที่ที่เห็นอุโบสถนะอ่ามันก็จะวิ่งมาตรงนี้ นะพอพอวิ่งพอวิ่งคาน มาแล้วก็เราเทปูนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้มันได้ที่ในระยะของ ของพื้นแล้วก็ค่อย ค่อยทำการดีดยก ตัวตัวของมณฑปนี้เหมือนทำเหมือนเช่นเดียวกับอุโบสถแต่ตอนนี้ก็คือ เนื่องจาก ตัวคานมีขนาดเล็กกว่าอุโบสถเพราะฉะนั้นเราต้องการยกก็ต้องใช้ใช้อีกอย่างหนึ่งนะ เพื่อที่จะ คือพูดได้ง่ายเขาพูดโดยภาษาภาษาชาวบ้านว่าทำคานรับก่อนนะ ทำคานรับก่อนแล้วก็ค่อยดีดยกขึ้นไป ไม่งั้นถ้าเรายกยกขึ้นไปสูงทีเดียวเขาเรียกมันจะมองแล้วมัน มันเขาเรียกมันโหนเข้าใจไหม เพราะเราต้องใช้ใช้เหล็ก เหล็กในการค้ำค้ำค้ำยันเยอะมาก ถ้าจำภาพได้ตอนที่ยกซุ้มประตูก็จำได้ไหมซุ้มประตูมาเก็บไว้ข้างหน้า ก็เป็น step เดียวกันซุ้มประตูหน้าถ้ามองแล้วมองในภาพในมองดูในในในเฟซของ ของทางวัดแล้วก็จะมีความความชันสูงน่ากลัวนิดนึงนะแต่เพราะนั้นเพื่อความปลอดภัยและเพื่อความมา มั่นคงแข็งแรงนี่แหละนะเพราะว่าเราจะต้องไม่ต้องมานั่งทนกับกระแสลมใช่ไหมเราก็ต้องทำให้มันแน่นหนาก่อนนะค่อยๆดีดยกขึ้นไปในการดีดยกนั้นก็ใช้เป็นระบบเหมือนเดิมนะใช้ระบบแม่แรงนะ ใช้ระบบแม่แรงรับขึ้นไปทีนิดนิดละนิดละนิดอันนี้ช่างกำลังจะตีเขาเรียก หาระดับแล้วก็จะวิ่งนะจะวิ่งคานมา ในส่วนด้านโน้นก็กำลัง ตัดเหล็กนะเพื่อจะมาทำนะคาน ให้รับเป็นแนวเดียวกันนะส่วนส่วนเข็มเข็มนี่เราลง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 ครบหมดละ ไอ้ที่นี้โผล่นี่ก็คือว่า อย่างบางบางบางอ่าเข็มบางบางหลุมเนี่ยก็จะความความลึกไม่เท่ากันแล้วแต่ แล้วแต่พื้นของ อ่าเขาเรียกพื้นพื้นธรณีของของแต่ละที่ภูมิศาสตร์บางหลุมก็ลงไปสิบห้าท่อนสิบแปดท่อนแล้วแต่นะแล้วแต่ แต่ละท่อนนี่ก็ยาวยาวเมตรห้าสิบ นะยาวเมตรห้าสิบก็ลงไป อันนี้ก็ อ่า ก็ตีตีไปตี ตีเข็มไปแล้วก็เดี๋ยว ก็จะทำฐานรากที่เรียกว่าทำ footing อีกทีนะจะลงทำประมาณนี้แหละ ส่วนงบประมาณในการใช้จ่ายนะก็ ยังต้องระดมทุนนะเพราะว่าตอนนี้มัน ในส่วนของโครงสร้างที่เจ็ดล้านแปดเนี่ยมันก็อยู่ในในสัญญางวดแรกอยู่ นะซึ่งงานก็เป็นการแบ่งจ่ายสิบเจ็ดงวดนะดังที่ได้ได้นำเสนอไปแล้วนะก็มีการแบ่งจ่ายไปสิบเจ็ดงวดแล้วแต่หน้างาน แต่ถ้าโครงสร้างขึ้นทั้งหมดนี้นะโครงสร้างขึ้นทั้งหมดแล้วก็รายจ่ายหมายถึงว่าการทำสัญญาช่วงที่สองก็จะเป็นอีก step หนึ่ง อ่าอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างตัวตัว ตัวอุโบสถเนี่ยก็เราจะต้อง อ่าเปลี่ยนกระเบื้องใหม่ทั้งหมดนะช่อฟ้าบาลกาหางหงส์อ่าพวกนี้เราก็ต้องทำการอ่าลอกกระจกแต่งให้หมดกระเบื้องเราก็เอาลงมาปา อ่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนกระเบื้องใหม่เลยเนื่องจาก ตัวระแนงที่อยู่ในตัวอาคารอุโบสถนั้นนะระแนงที่เกี่ยวกับเบื้องนะบางบางจุดมันผุเพราะว่า ดาดฟ้าที่อยู่ที่อยู่ข้างในตัวตัวอาคารอุโบสถมีแต่น้ำนะเพราะว่ามันน้ำน้ำฝนมันรั่วลงมามันรับน้ำ และทำให้ไม้และแนงที่เกี่ยวกับเบื้องอยู่เกิดการผุกร่อน เพราะว่าอุโบสถหลังนี้ ก็สร้างมาเมื่อประมาณปีประมาณหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดประมาณนี้ เริ่มก่อสร้าง ก็ประมาณนี้ค่าใช้จ่ายนี้ มันยังบอกไม่ได้คุณโยมเพราะว่าสัญญาสองมันยังไม่ออกเพราะเราสัญญาสองเราต้องทำเป็นทีทีละอย่างเราจะไม่ตีเหมือนเหมือนโครงสร้างทั้งหมด นะตัวอุโบสถอย่างหนึ่งตัวมณฑปเนี่ยเราก็ต้องทำการ นะ เลาะกระจกใหม่นะสีงานสีงานกระเบื้องอะไรเราก็ต้องเอาออก ทำใหม่หมดเลยก็คือเหมือนว่า เอ่อ ปรุงใหม่นั่นแหละแต่เอาทรงเดิม แล้วแล้วก็ที่จะมีขึ้นมาเพิ่มเติมก็คือ ซุ้มหน้ากับซุ้มหลังนะซุ้มหน้าซุ้มหน้านี้ก็ต้องขยายออกมา ซุ้มหลังด้วยแล้วก็บันไดหน้าหลังแล้วก็ช่องลิฟต์ด้านในแล้วก็ตัวอาคารที่เป็นราวระเบียงให้คุณโยมดูในแบบนะก็พอจะนึกภาพออกเนาะ <laughs> ตัวตัวงบประมาณมันมันยังไม่คาดการณ์ยังไม่ได้คุณโยมแต่พูดไปมันก็จะผิดนะเดี๋ยวก็แต่มาแต่ยี่สิบยี่สิบล้านก็คงไม่พอคุณโยม
แล้ว ก็ก็ช่วงนี้ก็ยัง
ก็เปิดรับบริจาคได้ทั่วไปก็ก็ติดตามตามในในในสื่อของหน้าเพจของทางวัดก็มีเป็นหน้าเพจแล้วก็หน้าเฟซนะหน้าเพจก็วัดมะเดื่อ
เปิดรับบริจาคอยู่
อันก็สามารถเข้าไปชมดูความคืบหน้าในการก่อสร้างแต่แต่แต่ละแต่ละวันได้นะแล้วก็ ถ้าเกิด ญาติโยมสาธุชนที่ได้ชมคลิปนี้ถ้าจะร่วมบริจาคกับทางวัดในการปรับปรุง ขยายส่วนของอุโบสถของวัดมะเดื่อก็ ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร ตามหมายเลขบัญชีที่ปรากฏอยู่อยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นบัญชีของทางวัดเจริญพรประมาณนี้